สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการก็หนูอยากทำ EP เท่าไหร่แล้วนะ
EP ที่ 3
3 <laughs> วันนี้จะมาทำข้าวปลาแกะใช่ไหมให้ป๋อกินเพราะว่าป๋อมันอยากกินที่เมนูที่เขายังฮิตกันตอนนี้เลย
ใช่
มันยังเปียกอยู่เลยอ่ะ เราต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะ
ทำไมต้องเช็ดให้แห้งอ่ะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เปียก
หรอ มีแค่นั้นน่ะหรอ
<laughs> ไม่ใช่ มันจะได้ทำให้แบบปลามันไม่ติดกระทะไง
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ ไม่รู้แล้ว
โอ้โหนี่เป็นเชฟแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับทุกคน
<laughs>
ที่ซับน้ำไม่แห้งเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกระทะกับน้ำมัน มันจะได้ไม่กระเด็นใส่เรา ปกติแล้วมันจะไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่อย่างนี้นะ ใครมีกระดาษทิชชู่แบบซับอาหารก็เอากระดาษทิชชู่นั้นนะ
ใช่ เราไม่ได้ซื้อมาไง
แต่อันนี่มันไม่ใช่กระดาษทิชชู่แบบซับอาหารนะทุกคน
ระวังจะกินทิชชู่เข้าไปนะ
มันเป็นกระดาษทิชชู่ซับหน้านะ เพราะเราไม่มีเราก็เลยใช้อย่างนี้แทนนะครับทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
แต่ถ้าใครมีก็ใช้งั้นได้นะครับ
พอหรือยังอ่ะ
อ้าวแล้วแต่ดิ
จะบอกเธอว่าลืมเอาทัพพีมา
ก็ไปเอาดิ ไป
นี่ทัพพีอยู่นี่ นี่ได้แล้วค่ะ ที่เราว้าไปเอามานะทุกคน หอเรามีแค่นี้เราใช้แค่นี้อะเนาะ
ใช่เราแบบสไตล์เด็กหอนะครับทุกคน
นี่ปลาของเราต้องโรยเกลือด้วยนะคะ มันจะได้มีรส เค็มปะแล่มปะแล่ม
ต้องโรยเกลือเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ปลาภาษาอังกฤษพูดว่า
พูดว่า และปลาหมอคือ
fish doctor
อ๋อและปลาไหลล่ะ
ปลาไหลไม่รู้
Fish slider โอ้และปลาอะไรที่แบบหน้าด้านที่สุด
ไม่รู้
ปลายุทธ นะตอนนี้น้ำมันก็ร้อนนะครับทุกคน
ใส่แล้วนะ มันร้อนแล้ว โอ้
พอแล้วติดกระทะไว้
เธอรอแป๊บนึงนะ
เรามาดูนะว่ามันจะรอดไหมครับทุกคน เชฟครับ คุณคิดว่ามันจะติดกระทะไหมครับ
ติด
ว้าย แสดงว่าคุณยังไม่เซียนใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทอดปลานานมาก
หรอ เคยทอดด้วยเหรอ
ครั้ง ล่าสุดที่ทอดคือปลามันก็ บัง มันไม่ได้
เรามีวิธีเช็คไหมว่าปลาสุกคือยังไง
ก็เดี๋ยวค่อยบอกไง
ไม่ ปลาสุกคือพรุ่งนี้
เอาวันนี้พฤหัสเหรอ
ใช่
ระหว่างที่รอปลาทอดอยู่นะคะเรามาทำ พริกน้ำปลากันดีกว่า หั่นพริกเริ่ม หั่นหัวหอมเริ่ม หั่นมะนาวเริ่ม หั่นผักชีเริ่ม
เนี่ยสูตรของคนอื่นอาจจะไม่มีผักชีใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าสูตรของเรามีผักชีนะครับ
ป๋อมันอยากกินอ่ะ
ก็ใส่ผักชีเพื่อให้มันหอมขึ้นนะทุกคน
ไปจ้า
นี่
โอ้
นี่ตอนนี้เราก็คลุกน้ำปลาก่อนนะน้ำปลาเราใส่อะไรบ้าง
ใส่พริกหอมกระเทียมแล้วก็มะนาวผักชี ไปเราจะโรยน้ำตาลนิดนึงค่ะ
แล้วเราก็จะใส่
เพื่อให้ได้ความ หวานอมเปรี้ยวโอเคค่ะทุกคนตอนนี้พริกน้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เย้ ปลาแล้วเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนดู นี่เราจะมาแกะปลากันนะคะ
จะได้สมกับข้าวปลาแกะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ นี่แกะง่ายๆอย่างนี้เลย
เพราะว่าเละ
นี่ได้แล้ว นี่ค่ะข้าวปลาแกะของเรา เดี๋ยวเราจะไปให้ปอกินกันนะคะ เอาไปให้ปอกินเลยนี่อ่ะปอ
เราจะมากินกันนะครับ ว่ามื้อนี้จะอร่อยแค่ไหนกับข้าวปลาแกะ ที่อายุแกะให้กับปลาที่เละๆนะครับทุกคน รอกินกัน ดูนะครับ แง่แง่ แง่ แง่
รีบกินเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม น้ำจิ้มคืออร่อยมาก ดู น้ำพริกน้ำปลานี่คือสูตรอร่อยมากนะครับเพื่อน
พอยัง
ขออีกคำหนึ่ง ทำไมเธอหิวแล้วเหรอ
<laughs> หิว
มาเร็ว
อยากกินแล้ว
ถือว่ามื้อนี้แบบอายุทำได้อร่อยมากนะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันเมนูหน้านะครับกับรายการ ก็หนูอยากทำไง
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ ไลค์ ไลค์ ไลค์เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าอีกนิดเดียวถึงหมื่นแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย